ใครสายช้อปญี่ปุ่นยกมือขึ้นค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มจะมาแจก 5 พิกัดตึกช้อปปิ้งในโตเกียวค่ะ แรกนะคะ GinzaSix ค่ะ ตึกนี้นะคะ รวมร้านแบรนด์เนมดังระดับโลก มีทั้ง Gucci Dior Chanel ค่ะ ตึกที่ 2 นะคะ ตึก OmotesandoHills ค่ะ สวยหรูสินค้าแฟชั่นเยอะ คาเฟ่ก็เยอะค่ะที่ตึกนี้ ตึกที่ 3 นะคะ ตึก ShibuyaHikarie ค่ะ ที่นี่นะคะเขารวมแบรนด์วัยรุ่นสินค้าเยอะมากๆ แถมชั้นบนนะคะ ยังมีจุดชมวิวเมืองโตเกียวค่ะ ตึกที่ 4 นะคะ ShibuyaScrambleSquare ค่ะ เป็นตึกที่สูงที่สุดในชิบูย่าค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีชิบูย่าสกายวิวจุดชมวิวชิบูย่าแบบ 360 องศา สุดท้ายนะคะ ตึก NakanoBroadway ค่ะ ตึกนี้นะคะเหมาะสำหรับสายโอตาคุของสะสมฟิกเกอร์มังงะ ของหายากก็เพียบเลยค่ะ รับรองว่าเดินช็อปสนุกแน่ แต่ว่าช็อปของเยอะๆแบบนี้จะหิ้วกลับไทยยังไงไหว แนะนำใช้บริการขนส่งชิปปิ้งในญี่ปุ่นกับ The Flash Preorder ค่ะ ใครที่อยากรู้ข้อมูลช้อปปิ้งญี่ปุ่นแบบเพิ่มเติม หรือต้องการส่งของจากญี่ปุ่นกลับไทยง่ายๆ ทักมาหาอุ้มได้เลยนะคะที่ The Flash Preorder ค่ะ